ไม่เชื่อไอ้นั่นเลย ผมเชื่อในโชคชะตาที่ไม่อาจหลีกเลี่ยง เชื่อผมไหม ผมเชื่อนะ ผมเชื่อ แล้วโคตรเชื่อเลย
เฮ้ยชิเจต้า
ควยอะไรสัตว์
เดี๋ยวผมทำ quest ตรงนี้เดี๋ยวไกด์
อะไรก็มันจุดเทียนไขไม่ใช่ไง
ทำ quest ตรงนี้
เฮ้ยเดี๋ยวอันนี้คุยฆาตกรไม่ใช่เหรอ
ไม้ quest จุดเทียนไข
ไกด์มันวิ่งมาแล้ว
อันตรายวิ่ง
ไม่ได้เถียงกูอีก เอ้าไอ้เหี้ยเอ้าไอ้ตี เอ้ยใครกินศพไอ้เหี้ยเล็กไอ้เหี้ยเล็กกินศพเหรอไอ้เหี้ยเล็กกินศพ
กูไม่ได้ มึงเลิกบ้าไกด์มึงเลิกบ้า
ไอ้เหี้ยเล็กกินศพไอ้เหี้ยเล็กกินศพใช่ไหมเมื่อกี้
กินได้เหี้ย
เมื่อกี้ศพตรงนี้
อเล็กไม่ได้กินไม่ได้
กูไม่ได้กินไอ้เหี้ย
เมื่อกี้ศพไม่เมื่อกี้
มันไม่ได้กินศพไอ้เหี้ย ไอ้มันบ้า
เดี๋ยว
โยนระเบิด
อะไรอะไรอะไร
วิ่ง
อะไร
อย่ามาใกล้กูอย่ามาใกล้กู
ไม่ตายก็แสดงว่ากูไม่เป็นไกด์
ไอ้เหี้ย
ไอ้
กูบอกแล้วไอ้เล็กกินศพกูบอกแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเล็กมึงขอบคุณกูซะอเล็ก
ขอบคุณ
เดี๋ยว ไอ้จอมทำลายมันทำไงวะ
วางระเบิดคนอื่น
วางระเบิดแล้วคนอื่นวางระเบิด
ไอ้เหี้ยดูนี่ชอบเลยไอ้เหี้ย
คือเมื่อกี้กูจะฆ่าไอ้เหี้ยเล็กเว้ยเพราะไอ้เหี้ยเล็กมันกินศพไอ้สัส ไอ้เหี้ยนี่ทำให้กูรักเลย ไม่ทำให้กูใจอ่อนไม่ทำให้กูใจอ่อนเนี่ยไม่ต้องพูดเลย
ขอบคุณมากเพื่อนขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมาก
ไม่เป็นไรเพื่อนไม่เป็นไร
ไม่ได้เลยไม่ได้เลยรอบแรกกูไม่ใจอ่อนละ
เหี้ยเมื่อกี้กูโดนระเบิดปุ๊บไอ้เหี้ยกูบอกเฮ้ยไอ้เหี้ยโดนระเบิดกูบอกให้ใครก็
กูรีบวิ่งลงมาเลยเนี่ย กูเอาระเบิดให้ถาม
กูไปหาอะไรกินก่อนเลย
แล้วก็ตาย
ไกด์อย่าเพิ่งไป
ตายก็ได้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 
อีตาหนึ่งไม่มีอยู่จริง
เดี๋ยวกูไปกินข้าวก่อนนะเดี๋ยว
เออกลับไป ไกด์
โอ้โหดูกู ตังค์ตังค์เลย
มีคนชิงระเบิดมีคนชิงลงมือก่อนวะท่านผู้ชม ไม่ได้ละไม่ได้ละไม่ได้ละ ไม่ได้ละอุ้ย
I will never heard of fly.
เฮ้ยไอ้เชี่ยดิ เดี๋ยว เดี๋ยว เชื่อป่ะ
ยัง
เชื่อเรื่องพญานาคป่ะ เราเชื่อเรื่องพญานาค
ไอ้ไก่เป็นฆาตกร
เราเชื่อเรื่องพญานาคโบพี่นุ่ง
ไอ้ไก่เป็นฆาตกร
พี่นุ่งเชื่อเรื่องพญานาคป่ะพี่นุ่ง
ไอ้ไก่เป็นฆาตกร
เราเชื่อเรื่องพญานาคไหมพี่นุ่งพี่นุ่ง
ได้เลย
อ้าวทำไมกูไม่ได้ยิงหัวใครเลยวะ กูยังไม่ทันยิงหัวใครไอ้เหี้ยเอาอะไร ไปกัน กูได้ยินเสียงระเบิด
ไอ้เหี้ย
กูได้ยินเสียงระเบิดพี่นุ่ง ไอ้เหี้ยไอ้ตีมาฆ่ากูกูเป็นนายอำเภอ อะไรวะพี่นุ่ง
What the hell
ใช้ไงวะ
วัด
ตอนเนี้ย
อะไรอีก เดี๋ยวแล้วทำไมไก่ตาย
อ๋อ กูฆ่ามันเองแหละ กูเป็นสายเตี้ยแล้วกูเห็นมันมีรูปทรงเหมือนเป็นฆาตกรอ่ะ มันถามกูว่าเชื่อเรื่องพญานาคบอแล้วมันก็วิ่งตามกูกูเลยฆ่ามัน
เนี่ย
ไอ้เหี้ย
ไอ้ทาม ไอ้ทามเคที เป็นคนวางระเบิดให้พวกกูเปล่า เป็นคนวางระเบิดให้กูเปล่า
เซนเล็กกว่า
ระเบิด
บ้าไปสามรอบติดวะอเล็กแค้นอะไรกัน
เล็ก
แค้นอะไรกันบอกมาได้อเล็กแค้นอะไรกันมาบอกได้ ถ้าอยากจะยกความผิดมาก็ได้
ไอ้ไก่
ยกความผิดมาก็ได้ยกความผิดกันมาได้เพราะว่าอะไรเพราะว่าตอนนั้น
มึงฟังกูก่อนไอ้คุยมึง
ใช่ไหมล่ะฆ่าคนบริสุทธิ์เลย
ฟังกูก่อนเนี่ยแล้วเนี่ยเวลาก็หมดแล้วกูก็ไม่ได้พูดไอ้เหี้ย
มา อะไรต่ออะไรต่ออะไรต่อ
ไปไอ้เหี้ยตอนมึง
ไม่มีใครยอมใครจริงว่ะ โคตรเอา
โหวตอเล็กครับอเล็กมันโบยครับ เออว่ะถ้าพวกเราโหวตเป็นไปกันมาอย่างนี้แล้วเออเป็นอ่ะ
กูไม่รู้
กูเป็นก็กูเป็นไง
เจ๊ขวัญ
ก็จะขอน
ไอ้เหี้ยเราอาจจะโดนปรับปรามความท่านฮองเต้ ท่านฮองเต้ต้องพิจารณาด้วย
โอ้ยบ้า
บ้า2-2ว่ะ
อยู่เสมอ
ไม่เชื่อไหมกะ ไม่เชื่อเราพญานาคเปล่ากะ ไม่เชื่อเราพญานาคเปล่า กูเชื่อนะ โอ้ยดูเวน มึงเชื่อไหมอ๋อไอ้เหี้ยใครตายวะ
พ่อมึงอ่ะ
ว่าไงเออ เลยจะเชื่อพญานาคบัว
คือมึงช่วยอธิบายไอ้นั่นของเหยี่ยวมาดิ เฮ้ย
ได้มึงเลือกฆ่าคนบริสุทธิ์ได้เว้ยแต่ฆาตกรก็ยังฆ่ามึงได้อยู่
เอ้ากูจะฆ่าฆาตกรก็ได้ใช่ไหม
ไม่มึงฆ่าฆาตกรไม่ได้เว้ยสิ่งที่เนี่ยมึงเห็นป่ะ
เรามันอ๋อถ้ากูเข้าใกล้ฆาตกรมันจะฆ่ามันกูงง
เป็นเหี้ยเลยนั่นเนี่ย เนี่ย แล้วเนี่ยไอ้เหี้ยไม่มีใครเชื่อกูอ่ะเนี่ยดู ไอ้แบบเนี่ย
ไม่มีใครเชื่ออเล็กเลยอ่ะ
อเล็กโบยอเล็กโบยเขารับไม่ได้
ไอ้เหี้ยทางโดนปรับความครับท่านฮองเต้ ไอ้เหี้ยกูจะลากหัวไอ้เหี้ยตีไอ้สัตว์ไม่ยิงปาดคอกูก่อนไอ้เหี้ย
เนี่ย ดูมันทำดิแต่ไม่พูดกบผมไม่เนี่ยไอ้เหี้ย
โอเคหาย
เออมันกบไม่เฮ้ยไอ้ทามแม่งฉลาดว่ะไอ้เหี้ย
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านอยู่ผมอีกแล้ว ฟอสเปกเตอร์ วันนี้เนี่ยเรามาอยู่กับเกมเป็ดอีกแล้ว ซึ่งแน่นอนว่ามีเสียงที่แตกทั้งคลิปอีกเช่นเคยนะครับ เสียงผมเองนี่แหละไมค์ผมเองนี่แหละ แล้วก็คลิปตอนนี้เนี่ยมันสั้นมากๆ เดี๋ยวกลัวจะไม่จุใจกัน เดี๋ยวเอาตอนเก่าๆไปใส่เพิ่มให้นะครับ ซึ่งไม่ใช่คลิปเดิมแน่นอน อัดไว้นานแล้วก็เป็นคลิปดองอะเนาะ ก็ขอให้สนุกเหมือนเดิมนะครับ เอลเอลเอล
เฮียการแพ้รับบาปเฉย
เอล
ฆ่าคนเลย
เอลเอลเอล
กล้ามันโง่
ไล่เคทีมหายไปไหนวะเนี่ย
รับไม่ได้ว่ะไอ้เหี้ยกูต้องเลิกพยายามที่จะคิดถึงนะ
ใช่ใช่มึงควรจะเลิกตั้งนานแล้วมึงควรจะเลิกตั้งนานแล้ว
เออ
โง่
ขอคมคม
โง่แบบ
เดี๋ยวมึงเจอกูอีกเดี๋ยวมึงเจอกูไอ้เหี้ยไก่ไอ้สัส
ชนะแบบต้องฆ่าคนเนี่ยชนะแบบต้องฆ่าคนกู
กูขอคม
โง่แบบไม่มีอะไรมาขั้นไม่มีอะไรบรรยาย
ไอ้เคทีมหายไปไหนวะเนี่ย
ยังไม่อ่าน
นั่นสิพ่อมา
โง่จริงโง่จัง
ไม่พ่อก็ป้ามันมากดเลยก่อนเลยก็ได้
แต่พ่อ
โอเค เอาละครับทุกคน ได้โลแดกผม แบบเคนี่แล้ว เชี่ยมันกูเดินไม่เจอใครเลย อยู่ไหนกันอ๋อเนียนเหลือเกินนี่มึง
เอาไปแต่มูน
อะไร feel like moon แต่กันว่าเรา
อย่าเข้ามาใกล้เว้ยแม่กูไอ้ละมูนมึงนะเว้ย
เอ้ย คมคมเลย
ตายแล้วเว้ยจะเข้ามา
What อะไรวะเล็ก
อะไรนะ
ทำไม
นะ
ทำไมกูกด
อะไรบางอย่างแล้วสีม่วงอ่ะ
เฮ้ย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 
อุ้ยข้าเลยหนีเปล่าสีม่วง
ขึ้นติดเต็มเตะเลยเนาะ
ไปกูวาร์ปมาเว้ยเชื่อกู
มีอะไรจะสั่ง
กูวาร์ปได้
ไอ้มีอะไรจะสั่งเสียงไหม
กูวาร์ปได้เว้ยกูวาร์ปไปถึงหน้าของมึงพอดีแล้วก็มันมีโต๊ะ
วาร์ปได้เหรอ อะไร
ได้กูวาร์ปได้
เดินมาเห็นอะไรไอ้ไม่มีอะไรเดินไปเอาไอ้เหี้ยศพไอ้เหี้ยกา
มึงเชื่อกูดิ
เดี๋ยวเราซอยอยู่ตลาดเลย
เอาวะล่ะแต่อันนี้ตะกี้เดี๋ยวกูจะยิงมึงอะอะไรกันวะล่ะ
อย่าบอกนะว่าตอนนี้ไกด์โดนใบอ่ะอย่าบอกนะว่าไกด์ตอนนี้โดนใบ
ใช่ไกด์โดนใบ
อะไรเวลมูนอะไรลืออะไรลู
ที่ต่อหน้าต่อตากูเลยอเล็กเดินมาผ่านเห็นนี่มาดีเลย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ทำไมมันถ่ายการได้พอใจไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย
ทำดี
ไอ้เหี้ยกูเดินไปกับเหี้ยตังไอ้สัตว์แล้วก็กดใบกูก่อนเรื่องเข้าไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไม่แบบเฮ้ยกูเห็นเต็มตาเลยไอ้เหี้ย
ไม่ตอนแรกคือกูกะไปลากของคมไปไกลไม่เจอไอ้กายหมัดใส่
ไม่พูดเขา เฮ้ย ในที่สุดในที่สุด ในที่สุด
กูไอ้กายยา
กูโคตรคมเลยไอ้เหี้ย
ตอนนี้กูเป็นกูรุดเว้ยกระไรกู
ไม่กูโคตรคมเลยตาเนี้ยใครดี โคตรคมอะตาเนี้ยกูบอกเลยกูโคตรโคตรโคตรคม ตาได้แหละกูจะลากหัวมึง
เย่
ถาม
ไม่ทัน คมมากเลย
ถามตานี้กูคมมากเลยว่ะคอนเทนต์ใครดี
คมมากเลย
ขอคอนเทนต์สักคนหนึ่งอะเนี่ย โอ้ไม่ report ศพกูแล้ว กูไม่ได้ยิน ไอ้เหี้ย
อะไรอะไร
โอ้ย
โคตรเหี้ยเลยสัส โคตรแย่
อะไรไม่ได้เป็นอะไรไม่ได้เป็นอะไรบริสุทธิ์เอา skip แล้วกัน
ไม่ได้บริสุทธิ์ไอ้เหี้ย บริสุทธิ์โคตรบริสุทธิ์เลยว่ะ
แม่ง
ทุกคนออก
บริสุทธิ์ว่ะเล็กไอ้เหี้ยอเล็กแม่งบริสุทธิ์เกินไปอ่ะ
เหี้ยเลยโคตรสุดเลย แล้วกูเป็นคน
อะไร
ใครชื่อไม่ครบเลย
เหี้ยเลย
เป็นพี่เชื่อใครชื่อได้ไม่ครบเลยสัตว์แม่ง
ใช่ไกด์กูจะลากหัวคมไม่ไกด์กูจะลากหัวคมใครดีกูลากก่อนเลยเหี้ยเดี๋ยวแม่งลากกู
เหี้ยจริง แล้วสูง
ถามหมดดีนะ
เอ้าเราโหวตไปแล้วไม่ใช่เหรอ
โหวตอเล็กโหวตอเล็ก
ไอ้เหี้ยกูกำลังจะยิงมึงเลยสัสไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยถ่วงน้ำขี้ตายไปได้สัตว์ คุยไอ้เหี้ยกู ตี ไอ้เหี้ยกูตีหัวมึงเลยไอ้เหี้ยสัตว์แม่งยิงกูก่อนไอ้
เฮ้ย คอกู
กูกำลังจะลั่นไกเลยต้องคว้ามีดมาแทงคอกูดับเลยไอ้เหี้ยสัตว์
ไอ้เหี้ย จะเป็นการรอคูลดาวน์แล้วมา
คุย
มีการรอคูลดาวน์แล้วมาฆ่ากู
ไอ้เหี้ยมาฟังกูนะไอ้สัตว์เล็กถ้าเกิดตาหน้ากูได้เป็นว่าไอ้เหี้ยกูจะยิง คุย
เอ้าไม่กูเห็นกันกูลากหัวคมๆใครดี คมๆกูลากแม่งเลย
กูแบบกูกำลังพูดเลยคอนเทนต์ไหมเดี๋ยวกูจะ ลั่นไกใส่เหี้ยเล็กเลยเหี้ยเล็กก็คว้ามีดปาดคอกูก่อนเลย
นี่ไงคอนเทนต์คอนเทนต์
ไอ้เหี้ยอเล็ก